นะครับผมวันนี้มาอยู่กับรายการมิสเตอร์มูมูรุกันนะครับผมโอเค วันนี้ก็มาอยู่กับอ่า Minecraft Server Block Hunt Party Party ที่ ที่ห้าเออ part ที่สามกันแล้วนะครับผม โอเคระหว่างระหว่างนี้เราก็หาอะไรทำพังๆนะครับ นี่ก็โดด professional แล้วแต่ไอ้เย็ดเคไอ้เย็ดเค โอเคนี่ครับ เป็นเซิร์ฟเรือนะครับเซิร์ฟเรือเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนอ๋อแค่ตอนกลางวันนะครับ ซึ่งที่ที่ผมจะแอบนั่นก็คือ เป็นเป็นที่ที่สุดยอดนะครับ ไม่ไม่มีทางรู้หรอกครับ นี่ครับ แอบตอนแรกครับขึ้นไปข้างบนนี้ครับ จึ๊บ ขึ้นไปนะครับขึ้นไปสุด แล้วก็ไปอีก หมดแล้วไปถึงที่สุดครับ พี่ตูนได้เคยได้กล่าวไว้นะ อือฮึโอเค โอเคครับตรงนี้เป็น ดีๆนะสูงกว่านี้มีไหม จึ๊บจึ๊บปั๊บปั๊บอ่า นี่แอบเป็นไม้ดีไหม โอเคนะครับเราควรที่จะปิด speed นะครับ speed hack โอเค ปิดแล้ว ตรงเนี้ยส่ง hunter ง่ายดี โอเค อ้าว what ฮะ โอเคนะก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ โอเค ผมก็ชนะกันแล้วนะครับผม โอเค ทุยไม่ใช่ เมื่อกี้มีอาการมีอาการเรียกว่า hunter หลุดนะครับ เราก็เลยชนะ โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคครับ อีกสามสิบวินาทีก็จะแข่งละ เฮ้ย เจคอบ เจคอบ เจคอปปี้ เจคอบเด็ดเค เจคอบเล่นมาคาพีด้วย เจคอบ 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 โอ้นี่เจอเจคอบนะครับ <laughs> เจคอบ เจคอบลงพี โอเค เหมือนเดิมนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาเล่นเป็น hunter นะครับ hunter นะครับ hunter hunter นะครับ ปะนะครับ hunter แบ เป็นฝ่ายที่แบบว่าฆ่าพวกบล็อกนะครับ อะไรเอ่ย โอเค zero ตอนนี้มีอยู่ในเกมสิบสองคนนะครับ เอ๊ะมองนิดนึงนิดนึง โอเค ผมยังไม่รู้นะว่าเป็น map อะไร น่าจะเป็น map ฟาร์มนะ หรือว่าหรือว่าอะไร map อะไรวะ น่าจะเป็น map ใหม่นะครับ map ใหม่ ผมไม่ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ แล้วก็เป็น map เมืองนะ น่าจะเป็น map เมืองนะ city เดี๋ยวไล่ฆ่า เป็น hunter กี่คนเลย oh my god หนึ่งคนน่ะ นี่ผมเป็น hunter คนเดียวใช่ไหมโอเค hunter คนเดียวก็คนเดียว แต่ทำไมมึงชักกระตุก อืม เดี๋ยวนี้ โอเค อ๋อ hunter สองคนนะครับ hunter สองคนและนาย hunter อีกคนหนึ่งวะ ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โห กูคนเดียวใช่ไหม ได้ ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอกูเลย อืม เช็คให้รอบนะครับ เช็ค เช็คสิ ตรงนี้มีอะไรไหม อืม เช็ค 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 เช็คก่อนนะครับ เช็คกันทุกที่เพื่อความมั่นใจ นี่ โอเค เช็คแล้วครับ อืม อืมทำไมไม้ฮะไม้มันแปะๆนะ อ๋อ ไม่ใช่ครับ มีด้วยนะไม้นี่ อืม professional โอเค ตรงนี้ไม่มีนะ อืม เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆนะครับ ทำเป็นไม่เห็นนะ ทำเป็นไม่เห็น อ้าว ออกเลย <laughs> เมื่อกี้คนที่เป็น bedrock นะครับออกแล้ว โอเค hunter สอง hunter สองอะไรอ่ะ เห็น hunter อยู่คนเดียวเนี่ย เนี่ย อาจจะมี pumpkin แถวนี้ก็เป็นได้นะครับ อุ๊ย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 น่ะน่ะน่ะจะเอาเหรอ จะไฟเหรอ จะไฟเอ้ยเอ้ยตาไฟเย็ดเคชิบหาย จะตายแล้ว โอเค ตาย โอ้เดินบล็อกตี โอเค เวลาล้างแค้นครับ ล้างแค้น ล้างแค้นนี่กินน้ำนะครับ ทุยไม่ใช่ โอเคนะ มันดูถูก hunter โอเค จำได้นั่นนั่นนั่นบักทองบักทอง อีบักทองอืออืออือเอ็ดเค ได้แล้วหนึ่งคน จำได้อีฟักทอง ไอ้ฟักทอง ไอ้ฟักทอง อืม เช็ค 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 น่าจะถูกฆ่าเลย โอเค อืม อืม โอเค ไม่มีอะไรครับ เขียนเตอร์สิวแล้ว อืม หา หาทั่วครับ อาจจะอยู่ในนี้เปล่า นี่ เข้าไปเช็คครับ เช็คให้ทั่ว เช็ค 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 อ้าว ใครเอาเอ่ย hunter ครับ บล็อบที่ถูกเป็น hunter ครับ รับไม่ได้ครับ รับไม่ได้ที่เป็น hunter โอเค เย็ดเค hunter สองคนแล้ว นี่เช็ค ฮะ ฮะ <laughs> ตีได้เฉยเมื่อกี้ สงสัย สงสัยจะตาฝาด นั่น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  คนไหน คนไหน ให้ผมทายนะ อยู่ในบ้านหรือเปล่า อยู่ในบ้านหรือเปล่า ผมว่าอยู่ข้างนอกนะ ให้ได้ทายดิ โอเค เช็คแล้วก็ทำการบัวแม่ง นั่นไงตีเราเลย เนี่ยสงสัยครับ น่าจะเป็นฟักทองนะครับ ฟัก เล็งดีๆ นั่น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  อ่ะมันตัวไหนวะ หรือว่า ถ้ามันตีตรงนี้ได้อุ๊ย มันตีมาจากทางข้างซ้าย อือหือทุบ ตีมันตีมันดิ โอ้แต่มันตีเราวะ What the What the fuck เฮ้ยเบลล็อก นั่นแย่งผลงานอ่ะโอ้ ว่าทำไมเบสล็อกมาอยู่ตรงนี้ไอ้นี่แย่งผลงานเฉย อืมเดินไปทั่วแล้วมันจะตีเราเองนะครับ โอเคบล็อกบล็อกห้าแล้วบล็อกห้าแล้ว hunter นี่เป็นอะไรที่ยากนะครับบอกเลย เพราะว่าบล็อกเนี่ย <laughs> บางทีซ่อนในที่แบบเนียนๆนะครับ บางทีผมอาจจะจับไม่ได้ก็เป็นได้ โอเคบินบินนะครับ บินบินไปนะ โกง อืมอืมน่ะ เฮ้ยเจอมา อือหือทันด้วย See now my credits you have ตอนนี้เครดิตผมก็มีอยู่ประมาณ แป๊บนึงนะครับเช็คก่อน K R E D I T S D I T S อ๋อไปสิบสองนะครับมีมีเงินอยู่ไปสิบสองบาท เอาไว้ทำอะไรได้บ้าง เอาไปซื้ออาวุธ เอาไป เอาไปค้าขาย เอาไปซื้อข้าว อืม โอเคระหว่างนี้เราก็เดิน <laughs> เดินเป็นสัมภเวสีเลยโอ้ โอเคลองไปเช็คนอกรั้วนะครับว่ามีอะไรไหมเออลองลองเดินไต่รั้วดูเป็นเป็น assassin เลย อือหือ assassin อ้าว assassin assassin ลอยได้ โอเค อาจจะปะนาน แล้วแป๊บแป๊บแป๊บนะ บินอีกทีครับอือหือค้างอีกแล้วครับจังหวะนี้ ชิบหายแล้วโอเคเอ้ย โอ้ย เกือบออก เกือบออก บอกเลย โอ้ย อืม โอเคนะตอนนี้หัวใจเราเหลือน้อยละ หาดีๆกันดีกว่า อาจจะอยู่ในบ้านหลังนี้ก็เป็นได้บล็อกทอง บล็อกทอง Where are you โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับ chapter นี้โอเคเฮ้ยเจคอบ <laughs> เจคอบปีแล้วโอเคนะก็ขอ สวัสดีมันไม่มีอะไรมากนะผมโอเคก็ สวัสดีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคสวัสดี bye ครับเจอกันบล็อกคันได้ใหม่นะครับใน part หน้าโอเคสวัสดีสวัสดีครับ